กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ NBT รวมใจคนไทยบ่ทิ้งกันครับ คุยกันเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมาย แต่ก่อนเนาะ เวลาไปซื้อของเอาเงินสดไปครับ บ่มีเงินสดก็แปลว่าบ่ได้หยังแล้ว บัดนี้พอมาสมัยใหม่ครับ ซื้อของบ่จำเป็นต้องมีเงินสดแล้ว มีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนี่ <laughs> สมาร์ทโฟนไปเลยครับ สแกนจ่ายสะดวกสบายครับ ส่วนเรื่องบัตรพลาสติกครับ คือบัตร ATM นี่เฮาก็เห็นมาหลายปีเนาะ คุ้นเคยครับ จับสัมผัสได้กับบัตรเครดิต แล้วตอนนี้มันมีมากมายหลายบัตรเหลือเกิน ออกมาให้พี่น้องครับใช้บริการครับ บางเทื่อก็สนุกสนานในการจับจ่ายซื้อของ แต่เวลาจ่ายเงินที่บาดนี่ <laughs> แม่นบ่ครับ เฮาเอาเงินเขามาซื้อก่อนเด้ เงินในกระเป๋าบ่มีจักบาท อันที่ผมบอกตอนแรกว่ามีเงินในกระเป๋าแล้วไปซื้อ เฮาก็คำนวณบวกลบคูณหารได้ว่า เหลือในกระเป๋าจักบาท ค่ารถยังบ่ ตัวน้ำมันรถมันสิพอเมือบ้านบ่นี่ ซื้อซะเลยบ่ได้เด้ แม่นบ่ครับ แต่ว่าบัตรนี่ โอ้ ครับ รูดจ่าย สแกนจ่าย เบิกเงินสดออกมาใช้ม่วน พอถึงระยะเวลาใช้เขาคืนตามรอบบิลมา อ้าว จ่ายบ่ได้ ดอกเบี้ยมหาโหดเด้บัดนี้ ครับ สถาบันการเงินหรือธนาคารเขาก็คิดแล้วครับ เนี่ยเอาเงินเขาไปใช้ก่อน เขาทดลองเงินให้เขาใช้ก่อน เอา เรื่องบัตรพลาสติกนี่มาเบิ่งครับว่ามันมีบัตรหยังแหน่ เอาคร่าวๆนะครับ มันอาจจะมีมากมายหลายกรณี หลายกว่านี้นะครับ แต่ว่าเอาบางอย่างเป็นตัวอย่างซะครับ บัตรเครดิต แม่นบ่ครับ บัตรเครดิต คำว่าเครดิตก็แปลว่าเฮามีเครดิตละ เขาจั่งให้เฮาไปใช้บัตรเขา ก็คือสถาบันการเงินหรือธนาคารนะครับ เขาก็อยู่ของเขาดีๆนี่แหละ แต่ว่าเฮาหาเวียกครับ อยากมีเครดิต ก็ไปผูกนิติสัมพันธ์กับเขา ไปขอเครดิตเขาอะ ไปขอเฮ็ดบัตรเครดิตกับเขา ไปขอสินเชื่อเขา เขาอาจจะมีวงเงินให้ 30,000 50,000 100,000 แล้วแต่ เขาก็เบิ่งกำลังเฮานำเด้ เบิ่งว่าเฮามีเงินหมุน มีสเตทเมนต์ มีอาชีพการงานหยังบ่ เวลาเฮาไปสมัครบัตรเครดิตแบบ เขาก็เบิ่งรายละเอียด การดำรงชีพของเฮา เฮาต้องกรอกใบสมัคร เขาก็สิเบิ่งว่าอนุมัติบ่อนุมัติ ถ้าเบิ่งแล้วว่า หมอนี่เป็นหนี้ได้ มันมีเครดิตดีอยู่ เบิ่งบูโรบูหยังแล้วไปได้ครับ เขาก็ปล่อยเงินให้เฮา แล้วเขาก็ออกบัตรให้เฮาใบหนึ่ง เป็นบัตรพลาสติก เฮาก็ โอ้ สวยหรูดูดี มีกำลังใจ เท่คือคนอื่น มีบัตรครับ บัตรเหล่านี้เอาไปจ่ายค่าสินค้าก็ได้ครับ ไปซื้อของก็ได้ เอาไปกดเป็นเงินสดๆออกมาใช้ก็ได้ ไปกดตามตู้ ATM หรือหม่องที่เขากำหนดไว้ แม่นบ่ครับ เงินบ่มีจักบาทล่ะ แต่ว่าสามารถใช้จ่ายได้ สามารถกดเอาเงินสดมาใส่กระเป๋าให้มันอุ่นใจได้ มันดีบ่ครับ ดีแล้ว ถ้าเฮามีปัญญาใช้คืนเขา มีปัญญาครับ ใช้หนี้เขา ก็บ่เกิดเรื่องหยัง นี่คือบัตรเครดิต อันที่สองก็คือบัตร ATM อันนี้ ATM นี่ก็คือหมายความว่าเฮาเอาเงินไปฝากธนาคารไว้ เฮามีเงิน เฮาเป็นเจ้าหนี้ธนาคารนะ ไปฝากธนาคารไว้ 100,000 แล้วก็เฮ็ดบัตรเครดิต เวลาอยากเบิกอยากถอน ขี้คร้านไปธนาคารเบื่อหน้า ก็เอาบัตรนี่ไปกดเอา บางเทื่อกดเดี๋ยวนี้ก็บ่ต้องใช้บัตร แต่บัตรนี่เขาให้มา แต่ว่ามันมีแบบ ATM แบบบ่ต้องสอดบัตรเข้าไป แม่นบ่ล่ะ อันนี้ก็ถือว่าเฮาเป็นเจ้าหนี้อยู่ เฮามีเงินในบัญชีฝากไว้ไง ตายโต เฮาสิกดเอาเท่านั้นเท่านี้ก็แล้วแต่เงื่อนไขแล้ว แม่นบ่ครับ บางเทื่อเขาก็บ่ให้กดเกินมื้อละเท่านั้น มื้อละเท่านี้ แต่ว่าท่านต้องตรวจสอบเงินในบัญชีท่านดีๆเด้ บางเทื่อมีหมู่มาดูดเอาเงินไป ก็เอิ้นว่าพวกนี้แหละครับ สแกมเมอร์ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหลายทั้งแหล่นี่ ดูดเงินในบัญชีท่านไป ท่านจะโอนเงินให้ผู้นั้นให้ผู้นี้ก็ง่าย ก็ไปที่ตู้ก็ไปโอนเลย หรือจะผ่านทางสมาร์ทโฟน แม่นบ่ล่ะครับ สแกนจ่ายก็ได้ เพราะว่าเฮามีเงินอยู่ในบัญชี เฮาเป็นเจ้าหนี้ธนาคารเนี่ย ธนาคารต้องจ่ายเงินเฮาออกไป ออกไปตามคำสั่งของเฮา นี่เฮาท่าทางกอดเอิกเลย เฮาเป็นเจ้าหนี้มันเด้ ธนาคาร อันบัตรเครดิตเฮาเป็นลูกหนี้เขาเด้ <laughs> เป็นลูกหนี้มันเด้ครับ ธนาคาร หรือสถาบันการเงินนั่น คือเอาเงินมาใช้ก่อน มาซื้อของมาจับจ่ายก่อน เฮาก็เป็นลูกหนี้เขา ต้องใช้หนี้เขาคืน ปานนี้ยังยิ้มยังหัวยังดีใจอยู่ หารู้ไหมว่าโตเป็นหนี้เขา แม่นบ่ครับ แล้วยังมีอีกอันหนึ่งคือบัตรกดเงินสด ก็ไปเป็นหนี้เขานี่ละ หน้าดำๆไปนี่ละ ขอวงเงินเขา แล้วเขาก็ให้บัตรมาคล้ายๆบัตรเครดิต แต่ว่าเอิ้นว่าบัตรกดเงินสด เอาบัตรนี้ไปกดเงิน เอาเงินสดๆออกมาใช้ แล้วก็คืนเขาไปเป็นงวดเป็นระยะเวลาที่เขากำหนดไว้ ต้องคืนเขาวันที่เท่านั้นวันที่เท่านี้ จ่ายเขาไป มีค่าใช้จ่ายหยังแหน่ก็ว่าไป นี่เห็นบ่ครับ รูปแบบบัตรนี่ โอ้ เท่หลายโก้หลาย แต่ก่อนมันมีบ่มากมายหลายยี่ห้อแบบนี้หรอก เดี๋ยวนี้ โอ้ หลายบริษัท หลายธนาคาร หลายสี หลายรูปแบบ แล้วบางบัตรก็มีประกันให้พร้อม เอาไปซื้อของได้ค่ารถ บ่ว่าสิเป็นโรงแรม สรรพสินค้า ได้คะแนน เอาไปแลกตั๋วเครื่องบิน แลกคูปองเอาหงอาหาร ซื้อของผ่อน 10 เดือน ใช้เงินสด บ่ได้ผ่อนเด้ครับ 10 เดือนเขาบ่ให้ท่านซื้อแล้ว ท่านเอาเงินสดไปจ่ายเขา จะไปขอเครดิตเขาว่า ผมมีเงินสดอยู่แต่ว่าผมขอ 10 เดือน เขาบ่ให้แล้ว บ่มีไผมารับรองเขา แต่ว่าถ้าเฮามีบัตรเครดิตแม่นบ่ครับ ธนาคารรับรองอะเด้กับร้านค้า เฮาซื้อของชิ้นหนึ่ง 10,000 10 เดือนครับ เดือนละ 1,000 เห็นบ่ ซึ่งถ้าเฮาบ่มีบัตรเครดิต เฮาบ่สามารถเฮ็ดได้เด้ ร้านค้ามันบ่กล้าขายเฮาให้ 10 เดือนเด้ ให้เครดิตเฮาบ่กล้าครับ ถึงกล้าก็ต้องเฮ็ดเป็นสัญญาเช่าซื้อ โอ้ วุ่นวาย แล้วก็มีคนค้ำประกันอีก เขาจึงจะขายของให้เฮาเงินผ่อน หรือเอิ้นว่าเช่าซื้อ แต่ว่านี่ธนาคารเขารับรองกับบริษัทร้านค้า เฮาเป็นลูกค้าของธนาคาร เป็นหนี้ธนาคารบ่ล่ะ เอาซื้อของ 10,000 เอาบัตรกดเอา ซื้อของ มันก็ผ่อนจ่าย 10 เดือน เฮาก็เอาเงินเข้าตามที่เขากำหนดไว้ บ่มีดอกเบี้ยอีก ได้ของแถมอีก จ่ายค่าหยังก็ได้ เห็นบ่ มีคะแนน มีนั่นนี่โน่น ของชำร่วย ของแจก ของแถม เอาเงินสดซื้อยังบ่ได้คะแนน บ่ได้ของชำร่วยแบบซื้อเงินผ่อน ซื้อเครดิตเด้ แสดงว่าเขาสนับสนุนเครดิต แล้วเขามีของมาล่อให้เฮานี่เข้าไปสู่วงเวียนของการเป็นหนี้หลายขึ้น อันนี้บัตรเงินสด อีกอันหนึ่งคือบัตรที่ โอ้ อันนี้ท่าทางเลย เขาเอิ้นว่าบัตรเดบิต บัตรเดบิตนี่ก็แปลว่าเฮามีเงินฝากอยู่ในบัญชีแบบอาเซียเลย แล้วก็ให้บัตรใบหนึ่งมา เฮาก็ไปจ่ายค่าอาหาร ไปกดเงินสดนั่นนี่นู่น เงินก็ค่อยๆตัดบัญชีไป ตัดบัญชีไป อันนี้เฮาเป็นเจ้าหนี้ธนาคาร คล้ายๆบัตร ATM ที่เฮามีเงินในบัญชีแล้วเฮาเบิกถอนผ่านตู้หรือผ่านช่องทางที่เขากำหนดไว้ โอนจ่ายไผก็ได้ครับ บ่ต้องไปธนาคารให้มันเมื่อยตาตุ่มหรือสถาบันการเงิน อันนี้บัตรเดบิตนี่ โอ้ ดีหลายครับ ถือว่ามีฐานะ บอกง่ายๆซะ มีฐานะ แม่นบ่ครับ เป็นหนี้ธนาคารบ่ บ่เป็นครับ เพราะว่าเฮามีเงินฝากไว้ ธนาคารเป็นลูกหนี้เฮาแล้ว เฮาฝากเงินไว้กับเขาไว้ แล้วเฮาก็เบิกเงินออกมาใช้ เบิกเงินมาใช้สอย มาจ่ายค่านั่นค่านี่ เห็นบ่ นี่บัตรเดบิต บ่แม่นบัตรเครดิตเด้อครับ ทีนี้เรื่องที่มันจะเกิดปัญหาขึ้นกับพี่น้องก็คือ บัตรเครดิตกับบัตรกดเงินสด นี่แหละ เพราะเฮาเข้าตาจน เฮาต้องการเงินออกมาใช้มาหมุนมาสร้างความสะดวกสบายให้โตเฮาเองนะครับ ส่วนบัตรเดบิตบ่ต้องไปเว้าถึง คนมีอันจะกิน หรือบัตร ATM นี่บ่มีเงินก็กดบ่ออก เงินท่านเบิด ท่านกดออกมาเล่นจนเบิดแล้ว บัตรก็สอดเข้าไปมันก็บ่มีเงิน เบิกบ่ได้ ถอนบ่ได้ ท่านก็ต้องไปหาเงินไปฝาก หรือถ้าบ่มีเงินบ่อยากฝากก็เซาไป บัตรก็จบไป ก็ใช้บ่ได้ มันก็บ่เกิดหนี้ บ่เกิดปัญหาหยังขึ้นครับ แต่มันเกิดปัญหากับบัตรเครดิตกับบัตรกดเงินสดนี่แหละ เพราะว่าเฮาไปเป็นหนี้เขาเด้ เฮาให้ธนาคารบริการเฮา จ่ายเฮาก่อนได้บ่ ตกลงกันแล้วเฮ็ดสัญญาเฮ็ดหยังไว้ แล้วก็มอบบัตรให้เฮาใบหนึ่ง เฮาก็ไปหาเลาะใช้เลาะกินเลาะอยากตามสบาย เป็นหนี้เขาก็ใช้เขาได้ บ่เกิดปัญหาหยังครับ หมุนไปใช้ไป เอาเงินใช้ไปของเขา เอาเงินเข้าบัญชีให้เขา จ่ายนั่นจ่ายนี่ให้เขา ค่าบริการ ค่าธรรมเนียมรายปี ได้หยังว่าไป บ่เกิดเรื่องก็ใช้ไปเป็นแรมเดือนแรมปี สบายใจเฉิบ สะดวกสบาย มีความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใส เมืองนอกเมืองนาก็แบบเดียวกัน เมืองไทยก็ไปเรียนมาจากเมืองนอก แต่ก่อนมีบัตร สมัยก่อนเนาะ 20-30 ปีก่อน บัตรแบบเครดิตเดบิตบ่ค่อยมีหรอก มันมีบัตรของเมืองนอกเขา บัตรอเมริกันเอ็กซ์เพรสสมัยก่อน ผมยังจำได้ เขาโฆษณา บัตรใบเดียวไปฮอดเมืองนอก พ่อใหญ่คึกฤทธิ์ ปราโมช ลาวเป็น โอ้ พรีเซนเตอร์ ลาวโฆษณาเลย มีใบเดียวนี่ไปทั่วโลกเลย บัตรอเมริกันเอ็กซ์เพรส เดี๋ยวนี้คือจั่งบ่มีบ่เห็น เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วก็บ่จัก หายไปบัตรนี่ เป็นสีเขียวๆ สมัยก่อนลายๆ นะครับ เป็นรูปเงินดอลลาร์ของประเทศสหรัฐอเมริกา บัตรน้อยๆ เนี่ย เฮาก็บ่ฮู้เรื่องหยังดอก เพราะว่าเฮาเข้าบ่ถึงไง ต้องมีคนที่เขามีอันจะกินแล้วเขารวย เขามีบัตรอันนี้ เขาใบเดียวเขาไปเมืองนอกเสยเลย ผมยังจำได้อยู่ พ่อใหญ่คึกฤทธิ์ ปราโมช ลาวเป็นพรีเซนเตอร์ ลาวโฆษณาบัตรนี้ให้เขาสมัยนั้นนะครับ บัดนี้เมื่อบัตรเครดิตก็ดี บัตรกดเงินก็ดี เฮาไปใช้เงินเขา แล้วเฮาบ่ใช้หนี้เขาอะ ยกตัวอย่างว่า อ้าว บัตรกดเงินสด ไปเฮ็ดสัญญากับเขาเรียบร้อย เขาก็ให้วงเงินเฮา 35,000 ก็แล้วแต่เขาจะกดมื้อนี้ 1,000 อีก 3 มื้ออีก 500 ก็แล้วแต่ในวงเงิน 35,000 นี่แหละครับ บางคนก็ใส่เลย ลำเดียวเบิดเลย 35,000 กดออกมาเบิดเลย แล้วก็ไปใช้จ่ายใช้สอยไป แล้วฮอดเวลาก็เอาเงินไปใช้หนี้เขา บ่เกิดเรื่อง ปรากฏว่าเอาเงินเขาออกมา 35,000 ใช้เบิดแล้ว อิ่มแล้ว บ่เอาเงินเข้าบัญชีเขา บ่ใช้หนี้เขาอะ เขาให้ใช้เป็นรายเดือนรายหยังน่ะ บางเทื่อเอาเข้าให้เขา เขาจะมีบิลมาแต่ละเดือน เดือนนี้เท่านั้นเท่านี้ แม่นบ่ครับ บ่จ่าย บ่มี บ่ให้ หรือจ่ายบ่ครบตามบิลที่เขาแจ้งมา เขาแจ้งมาเดือนละ 2,000 3,000 สมมุติ เฮาจ่าย 1,000 จั่งซี้ครับ มันกลายเป็นดอกเป็นหยังไป แล้วทีนี้ก็บ่จ่ายเลย หายไปเลย ซึ่งเฮาเป็นหนี้เขา แม่นบ่ครับ เขาก็ต้องเรียกร้องเอาเจ้าหนี้อะ สถาบันการเงินหรือธนาคาร แต่ว่าเรื่องบัตรพลาสติกนี่นะครับ นี่ผมกำลังเว้าถึงบัตรเครดิต ที่เฮาไปเป็นหนี้เขา แล้วออกมาซื้อของซื้อแนวกินแนวอยากใช้จ่าย เสื้อผ้าหน้าแพร ทีวี พัดลม ตู้เย็น กับบัตรกดเงินสด มันมีอายุความนะครับ ทีนี้อายุความเป็นเรื่องสำคัญทางแพ่ง ถ้ามันขาดอายุความปุ๊บ แม่นบ่ครับ ถามว่าเจ้าหนี้เขาสามารถฟ้องร้องได้อยู่ ได้บ่ เขาฟ้องได้ครับ เขาฟ้องได้คือเก่าเลย เขาเป็นเจ้าหนี้ครับ หนี้เขายังบ่ปลดเปลื้องเขาก็ฟ้องได้ แต่ว่าถ้ามันขาดอายุความเฮาโต้แย้งได้ เฮายื่นคำให้การว่าหนี้ขาดอายุความ เฮาบ่ต้องรับผิด ถ้าขาดอายุความอีหลีศาลยกฟ้องบ่ต้องรับผิดเลยเด้ครับ แต่มันต้องต่อสู้กับทางแพ่ง เฮาต้องยื่นคำคัดค้านหรือคำให้การว่าหนี้ที่โจทก์ฟ้องมา ธนาคารฟ้องมา สถาบันการเงินฟ้องมา ขาดอายุความ เฮาบ่ต้องรับผิดแม้แต่บาทเดียว ท่านต้องต่อสู้ให้ชัดเจนนะครับ ท่านจะบอกว่าที่เจ้าฟ้องมาขาดอายุความ บ่มีรายละเอียด ปฏิเสธลอยๆ หรือต่อสู้แบบลอยๆ คำให้การลอยๆ แบบนี้ ถือว่าครับ เป็นคำให้การแบบเคลือบคลุม บ่มีประเด็นนะครับ นำสืบบ่ได้ ท่านก็จะแพ้คือเก่า ท่านต้องเขียนให้ละเอียดเลย ว่ามันขาดอายุความจั่งใดแบบใด อายุความเรื่องนี้จักปี ขาดอายุความตั้งแต่มื้อใด แล้วก็โจทก์บ่ฟ้องร้องภายในอายุความ ถือว่าขาดอายุความแล้วตามกฎหมายมาตราใส่ให้ละเอียดเลย แต่บางคนบ่ฮู้ ท่านก็ต้องไปปรึกษาผู้ที่เขาฮู้ แล้วเขายังฟ้องกันอยู่ครับ บัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสดนี่ ฟ้องกันมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเต็มเลย วางไว้นี่ก็มาหาผมอยู่สองสามราย ซึ่งเบิ่งแล้วเบื้องต้นขาดอายุความ ทีนี้เอาบัตรกดเงินสดก่อน บัตรกดเงินสดก็แปลว่าเฮาไปเป็นหนี้เขา ไปเฮ็ดสัญญากู้กับเขา ขอยืมเงินเขา แต่ว่าเขาออกบัตรให้เพื่อความสะดวกสบาย แทนที่สิไปเบิกอยู่ธนาคารก็ไปเบิกกับตู้ซะ ไปกดเอา อยากกดเอาเท่าใดก็กดตามเงื่อนไขเขากำหนดไว้ แล้วแต่สถาบันการเงิน บางเทื่อก็บอกว่ามื้อหนึ่งห้ามเกินห้าเทื่อ เทื่อละเท่านั้นเท่านี้ เขาก็กำหนดไว้แล้วแต่เขา เขารับได้บ่รับได้ก็ไปเฮ็ดสัญญากับเขา ซ้ำเป็นเรื่องกู้ยืมธรรมดาเด้ บัตรกดเงินสดนี่ กู้ยืมธรรมดาอายุความ 10 ปี บัตรกดเงินสดอายุความก็ 10 ปีคือกันครับ เมื่อเขาบ่ฟ้องภายใน 10 ปีนะครับ นับแต่มื้อเขามีสิทธิเรียกร้องกับท่าน คือท่านปฏิเสธการจ่ายเงิน ท่านบ่ใช้เงินเขา สมมุติว่าหนี้มันถึงกำหนดมื้อนี้ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะ 25 มื้อนี้ท่านบ่จ่าย ท่านผิดนัดมื้อนี้ 25 กันยา มื้ออื่นครับ สิทธิเรียกร้องของโจทก์ของเจ้าหนี้เกิดขึ้นเลยมื้ออื่นนี่ เขาฟ้องได้เลยมื้ออื่น 26 กันยา เขาเริ่มฟ้องท่านได้ละ แต่ว่าเขาก็บ่ฟ้อง เขาปล่อยให้มันทอดเวลาไป จนล่วงเลยอายุความที่กำหนดไว้ 26 กันยา สามารถฟ้องได้ แต่ว่าปล่อยให้ขาดอายุความ คือเลย 10 ปี แล้วจั่งมาฟ้องครับ โดยสาเหตุหยังก็บ่ฮู้ละ เขาจั่งบ่ฟ้องภายในอายุความ มาฟ้องเมื่อพ้นอายุความไปแล้วครับ เฮาเป็นลูกหนี้ที่ถืกเขาฟ้องเป็นจำเลย ก็ต่อสู้เรื่องขาดอายุความ ท่านก็ต้องไปนับมื้อนับเว็น ว่าท่านจ่ายเขาสุดท้ายวันที่เท่าใด แล้วเขาบ่ฟ้องภายในวันที่เท่าใดครับ ไปไล่เบิ่งแล้วก็ต่อสู้เรื่องอายุความ อายุความเรื่องบัตรเงินสด ก็คือการกู้ยืมธรรมดา 10 ปีครับ นับแต่มื้อเขามีสิทธิเรียกร้องนะครับ แล้วเขาบ่เรียกร้องภายในอายุความ มันก็ขาดอายุความไป อันนี้คือบัตรเงินสด ใช่ป่ะครับ มันก็คล้ายๆกับบัตรเครดิตนี่แหละ เขาก็ออกให้เฮา เฮาไปหาเขา แม่นบ่ เขาก็เบิ่งสเตทเมนต์ เบิ่งฐานะการเงิน เบิ่งการประกอบอาชีพของเฮา ท่าทางเป็นจั่งใด แม่นบ่ล่ะ สิมาขอบัตรเครดิตส่งหุ้ยบ่ เบิ่ง เอา กรอกรายละเอียด เอา อนุมัติ 35,000 เอาบัตรไป เอา ข้อตกลงมีแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ เซ็นชื่อ เอาหมายเลขโทรศัพท์ให้เขาไป ถือว่าสัญญาผูกพันกันแล้ว เอาบ่ครับ ได้บัตรมากะ อ้าว ลองของก็น่า <laughs> ซื้อนั่นซื้อนี่ จ่ายนั่นจ่ายนี่ไป กดเอาเงินสดมาใช้แน่ ฮอดมื้อก็เอาเงินเขาให้เขาตามรอบบิลรอบบัญชีมันมานะครับ ถ้าจ่ายเขาก็แบบนี้บ่เกิดเรื่อง ปรากฏว่าเอาเงินเขาออกมาใช้เบิดละ 35,000 เหี่ยเลยบาด บ่ใช้หนี้ คิดว่าเงินฟรี สถาบันการเงินหรือธนาคารให้เงินเฮาใช้ฟรี 35,000 มันเป็นไปบ่ได้ ธนาคารไล่เบี้ยแล้วครับ ถ้าเขาฟ้องภายในอายุความบัดนี้ บัตรเครดิตแบบนี้อายุความ 2 ปีนะครับ อายุความกฎหมายกำหนดไว้ 2 ปี อันแรกนั่นที่ผมบอกถึงนั่นคือ 10 ปีเป็นการกู้ยืมธรรมดา แต่บัตรเครดิตนี่อายุความแค่ 2 ปี สั้นมากเลย ถ้าเขาฟ้องมาปุ๊บ ท่านนับเบิ่งในใจ สุดท้ายเฮาไปจ่ายเขามัน 5 ปีก่อน ขาดอายุความ เขาฟ้องมามันก็เป็นเรื่องของเขา เพราะว่าเขามีสิทธิ์ฟ้องได้ เขามีสิทธิ์นำหนี้เขา เขามีสิทธิ์ที่จะติดตามเอาภาระหนี้สินที่ท่านค้างเขาอยู่ แต่ว่าถ้าขาดอายุความท่านก็ต่อสู้ไปติล่ะครับ บางคนก็บ่ต่อสู้ บ่ไปศาล คือว่าเขาฟ้องมา โอ้ย อย่ามันเถาะ ปล่อยโลด เฮาบ่มีหยังให้มันยึดดอก มันก็ฟ้องไป มันก็ตัดสินไป ก็แพ้เขา เขาก็ตั้งหมายบังคับคดีไว้ เขาสิมายึดตอนไหนก็บ่ฮู้ ภายใน 10 ปี เขาก็ฟ้องไปตามสิทธิ์ของเขานะครับ แต่ถ้าเฮาเบิ่งว่าขาดอายุความแล้ว เฮาควรไปต่อสู้ครับ เมื่อต่อสู้แล้ว ศาลพิจารณาแล้วขาดอายุความ บางเทื่อท่านต่อสู้ไป ท่านบ่ต้องสืบพยานเด้ เพราะศาลเห็นข้อเท็จจริงแล้ว ขาดอีหลี นับได้เลยว่าขาด จำเลยบ่ต้องสืบพยานเลยครับ ศาลยกฟ้องเลย เพราะมันชัดเจนเลยครับ มันชัดเจน แต่ว่าบางกรณียังคลุมเครืออยู่ หรือท่านต่อสู้หลายประเด็นนะครับ ท่านก็ต้องนำสืบแต่ละประเด็นไป สู้ประเด็นเรื่องการบอกกล่าวบ่ ประเด็นเรื่องขาดอายุความ ประเด็นเรื่องชำระหนี้แล้ว ประเด็นเรื่องดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ประเด็นค่าติดตามทวงถามคิดหลายโพด เป็นกรณีเรื่องเช่าซื้อ บางเทื่อค่าติดตามเอาแพงเหลือเกินจังซี้ ดอกเบี้ยคิดผิด คิดซ้ำซ้อน ดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ถ้าเป็นเรื่องกู้ยืม มันมี พ.ร.บ. ห้ามเรียกอัตราดอกเบี้ยเกินกำหนดเด้อครับ อาจมีความผิด มีโทษจำคุกนำ ถ้าเจ้าหนี้ไปเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา เกินร้อยละ 15 ต่อปี แต่ว่าสถาบันการเงินเขาเรียกได้เด้ ร้อยละเกิน 15 ก็ได้ เพราะว่าเขามีกฎหมายคุ้มครองเขาอยู่ เขามีประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทย ดูแลอยู่ ขึ้นลงตามธนาคารประกาศ ซึ่งมันเกินกว่าที่บุคคลธรรมดายืมกัน บุคคลธรรมดายืมกันบ่ให้เกินร้อยละ 15 ต่อปี บ่แม่น 15 ต่อเดือนเด้ ร้อยละ 5 สลึงต่อเดือน 15 เปอร์เซ็นต์ต่อปี ปีหนึ่งบอกง่ายๆได้ 15 เปอร์เซ็นต์ 15 บาท เกินนี่ผิดกฎหมายเบิด แจ้งความดำเนินคดีได้เลยครับ แต่ว่าก็ให้คิดในบางคนเขาสมัครใจยืมกันเนาะ ร้อยละเท่านั้นเท่านี้ เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดทั้งนั้นละ ยืมอยู่ตลาดนะ ร้อยละ 2 ร้อยละ 3 ร้อยละ 50 ยังมี เพราะมันเข้าตาจนมันบ่มีอ่ะ มันต้องการร้อยเท่าใดก็เอา นายทุนนอกระบบก็มหาโหดเด้ นี่บางข่าวสองสามมื้อนี่ ไปเก็บหนี้นอกระบบ ปรากฏว่าลูกหนี้บ่จ่าย โป้งป้างเลย ยิงปืนขู่เลย ตำรวจก็มาอัญเชิญไปแล้วล่ะ ดำเนินคดี ครับ ข้อหาพกพาอาวุธปืนบ่ได้รับอนุญาต ยิงปืนบ่มีเหตุอันสมควร นั่นบ่ครับ แล้วข้อหาอื่นก็จะตามมาอีก ก็ต้องเบิ่งว่ายิงขึ้นฟ้าหรือยิงใส่คน หรือประสงค์หยังก็ต้องเบิ่งอีก ข่มขู่เขาบ่ เฮ็ดให้เขาย้านบ่ ส่วนมากเจ้าหนี้นอกระบบก็มักแบบนี้แหละครับ เก็บเงินช้าแหน่หยังก็โมโห ทำร้ายเขา ตีเขา บางเทื่อก็เอากุญแจเขาก็เอากาวไปหยอด เดี๋ยวเขาเข้าบ้านบ่ได้ ออกบ้านบ่ได้ครับ ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมา แต่ก็แจ้งจับกัน แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนบ้านกันยืมกันนิดๆหน่อยๆ ดอกเบี้ยเฮาก็สมัครใจจ่ายเขาเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ก็คิดถึงตอนเฮาไปยืมเขาเนี่ยนะครับ เพื่อนบ้าน มันแจ้งจับเขาลูกเดียว มื้อหลังยืมเขา เขาบ่ให้เด้ <laughs> แม่นบ่ล่ะครับ คนเดือดร้อนอยู่นำกัน แต่ว่าถ้ามันดอกเบี้ยมหาโหดเกินไป แม่นบ่ล่ะ หรือเขามาทำร้าย มาข่มเหง มารังแกจนเกินไปนะ ก็แจ้งความดำเนินคดี แต่ว่าถ้าเพื่อนบ้านกันคิดเกินแหน่นิดๆหน่อยๆ หยังซี้นะ น้ำปูน้ำปลาก็เคยฝากเคยต้อนกันอยู่ ก็อย่าไปนั่นเกินไป เพราะเฮาไปยืมเขา เขาก็อุตส่าห์ให้เฮายืมนะครับ เวลาเขาด่ามาแสบไปแท้เด้ เห็นบ่ล่ะ เวลาบ่มีนะ เขามาฮ้องไห้ มาโอดครวญ สิเป็นสิตาย พอเอาเงินไปแล้วบ่ยอมใช้ เฮาไปทวงบอกอยากได้ฟ้องเอา เขาด่า โอ้ย คือด่าเขมรนี่ เนรคุณ ตายเลยครับ ต่อรองเขา มีหน่อยมีหลายก็ให้เขาไป เฉลี่ยเขาแหน่หยังแหน่ แล้วเจ้าหนี้ก็อย่ามาหาโหดหลาย เอาพอดีพอดี เพราะมีกฎหมายคุ้มครองอยู่ บาดนี้กลับมาเรื่องบัตรเครดิต อายุความ 2 ปีนะครับ ถ้าเลย 2 ปี เขาใช้สิทธิเรียกร้องเกิน 2 ปี ท่านต่อสู้ไปเลยเรื่องขาดอายุความ
ครับผม
ครับ สู้ไปเลยครับ ศาลยกฟ้องเลย แต่บัตรเครดิตน่ะมันวงเงินบ่ค่อยสูง วงเงินบ่ค่อยสูงครับ แต่ว่าบ่ค่อยสูง บางเทื่อมันก็ 60,000 70,000 80,000 90,000 อยู่ได้ล่ะ แม่นบ่ล่ะ แต่ต่อสู้ไปมันก็บ่ต้องจ่าย แต่ว่าถ้าท่านคิดว่าเป็นหนี้เขาชาตินี้ ชาติหน้ามันสิบ่ได้เกิดเด้ มันสิเป็นหนี้เขาชาติหน้า บ่เอา ใช้หนี้เขา เขาฟ้องมาก็ไปประนอมหนี้ ก็ขอเชิญครับ ไปประนอมหนี้กับเขา ผ่อนเขาเดือนละ 1,000 2,000 3,000 แล้วแต่เขากำหนดมา ท่านไปกำหนดโจทก์บ่ได้เด้ว่าโจทก์ผมมีอยู่แค่ ผมสิใช้ส่ำนี้ เอาบ่ เงื่อนไขเขาตั้งไว้แล้วโจทก์นะ ลูกหนี้ต้องเอาตามนี้ จำเลยต้องเอาตามนี้ ถ้าบ่ตามนี้เขาก็สืบพยานไปเลย ท่านก็บ่ได้ตั้งป้อมไว้ว่าสิสู้ บางเทื่อตั้งใจไปขอประนอมหนี้ ปรากฏว่ายอดหนี้มันบ่ได้กัน เขาอยากเอาหลาย เฮาอยากจ่ายหน่อย เพราะภาระเฮาหลาย แม่นบ่ครับ บางเทื่อไปตกลงกับเขาแล้วจ่ายเขาบ่ได้ ถือว่าเฮาเป็นลูกหนี้ผิดนัดเด้ เขาบังคับคดียึดทรัพย์ได้ทันที เขาบ่ต้องมาฟ้องใหม่เด้ครับ เขาบังคับคดี ออกหมายบังคับคดียึดทรัพย์ได้เลย ถ้าท่านจำหน่ายจ่ายแจกทรัพย์สินโอนไปให้ผู้นั้นผู้นี้ รถลาก็โอนไป ย้านเขามายึดบ้านก็โอน ที่ก็โอน ถือว่าโกงเจ้าหนี้อีก มีโทษจำคุกบ่เกินปีหนึ่งอีก เห็นบ่ ฮู้ว่าเขาสิมายึดทรัพย์แล้วโอนของหนี โอนทรัพย์สินหนี เขาก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับจำเลยผู้มีพฤติการแบบนี้ ถ้าโอนหนีก่อนน่ะบ่เป็นหยัง ก่อนถูกฟ้อง ก่อนเขาทวงหนี้บ่เป็นหยังครับ โอนไปก่อน บางคนก็หย่าการเมือง ทำเป็นผัวเมีย เพราะว่าผัวเมียมันส่ำคู่ชีวิตเนาะ แม่นบ่ล่ะ สินสมรสมันบังคับได้เด้ เขาก็หย่าการเมือง ปากัน แต่ว่าคืนนอนนำกันอยู่เว็นก็ทำเป็นหย่ากัน ออกข่าวไปเลิกกันหย่ากัน ที่จริงการเมือง การเมือง ก็มีอยู่ผู้เฮ็ดแนวนี้ครับ ดังนั้นแล้วเบิ่งเรื่องอายุความ เบิ่งครับ บัตรต่างๆ ก็ฟ้องมาว่ามันเป็นบัตรเครดิต อายุความ 2 ปี หรือบัตรกดเงินสด อายุความ 10 ปี เบิ่งดีๆ นะครับ เบิ่งดีๆ ครับ บางเทื่อมันลักษณะคล้ายคลึงกัน ใกล้เคียงกัน อายุความมันต่างกันนะครับ อายุความต่างกัน บางเทื่อมันยังบ่ทันถึง 10 ปี หมายว่าอายุความมัน 10 ปี เป็นบัตรกดเงินสดนี่ ท่านเข้าใจว่าเป็นบัตรเครดิตอายุความ 2 ปี ท่านต่อสู้ไปเรื่องบัตรเครดิตอายุความ 2 ปี ที่จริงมันบ่แม่นบัตรเครดิต มันเป็นบัตรเงินสด อายุความมันก็บ่ขาดเด้ครับ มันอาจจะประมาณ 8 ปีแล้วเขามาฟ้อง ท่านบอกว่าหนี้ขาดอายุความเพราะว่าเกิน 2 ปี พิจารณาแล้วอายุความ 10 ปี เรื่องนี้ยังบ่ขาดอายุความ ท่านก็ต้องรับผิดชดใช้เขาเด้ ต้องเบิ่งตีโจทย์ให้มันแตกว่ามันเป็นบัตรอีหยัง เพราะบัตรมันลักษณะใกล้เคียงกัน คล้ายๆ กัน เครดิตกับบัตรกดเงินสด ลักษณะการใช้ก็ใกล้เคียงกัน สัญญงสัญญาก็คล้ายๆ กันเด้ครับ ต้องเบิ่งดีๆ ว่าบัตรประเภทนี้เป็นบัตรอีหยัง ใช้แบบใด เมื่อเข้าใจแล้ว แม่นบ่ครับ พิจารณาเบิ่งแล้ว น่าจะเป็นบัตรนั้นบัตรนี้ ถ้ามีกรณีฟ้องเข้ามา ท่านก็ต่อสู้เรื่องอายุความ ผมบอกเทคนิคนิดนึงนะครับ สำหรับผู้ที่ถูกฟ้องเข้ามา ที่ไปเป็นหนี้สถาบันการเงินหรือธนาคารนี่ครับ หรือจะหนี้รายใดก็แล้วแต่ ที่เขาเป็นพวกนิติบุคคลนะครับ ถ้าเบิ่งแล้วท่านถูกฟ้องมาปุ๊บ ท่านเบิ่งก่อนเลยว่า คนที่ฟ้องท่านนี่เคยเป็นเจ้าหนี้ท่านมาก่อนบ่ เป็นต้นว่าท่านเป็นหนี้ธนาคารกอไก่ ธนาคารกอไก่เป็นหนี้ธนาคารกอไก่นะ แล้วท่านก็บ่ใช้เขาเลย โดยตั้งใจหรือบ่ตั้งใจก็แล้วแต่ ตั้งใจคือบ่ให้นี่ล่ะ บ่อยากใช้ บ่ตั้งใจคือข้อยบ่มี ข้อยหาอยู่ มีสิใช้ดอก บริษัทกอไก่หรือธนาคารกอไก่ เฮาเป็นหนี้เขาแม่นบ่ เวลาเขาฟ้องเฮาก็คือกอไก่มาฟ้องเฮา เฮาเข้าใจได้เลยว่าบริษัทกอไก่มาฟ้องเฮา แต่ว่าเขาอาจจะมอบอำนาจให้บริษัทนั้นบริษัทนี้มาฟ้องก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเฮาเป็นหนี้บริษัทกอไก่ ปรากฏว่ามีสถาบันการเงินอื่น หรือบริษัทขอไข่มาฟ้องเฮา แล้วระยะเวลามันเนิ่นนานไป ให้สันนิษฐานไว้เลยว่าหนี้ขาดอายุความ เพราะว่าเขาอาจจะขายสิทธิเรียกร้องนะครับ กอไก่เอาไปขายให้บริษัทขอไข่ ขอไข่มาฟ้องเฮา ท่านตีโจทย์เลยว่าหนี้ขาดอายุความ ส่วนมากจะขาดอายุความ เพราะว่าขอไข่ไปซื้อหนี้เสียมาฟ้อง หนี้มันเน่าแล้วนะ แปลว่าขาดอายุความหรือฟ้องร้องยากล่ะ แต่ว่าเขาก็เอามาฟ้อง กะว่าท่านอาจจะบ่ต่อสู้หรือท่านบ่มาศาล เขาก็บังคับได้เด้ ซื้อหนี้เสียมาราคาถูกๆ แล้วก็มาฟ้องบังคับยอดเต็มนะครับ เบิ่งนิดหนึ่งว่าท่านเป็นหนี้บริษัทใด แล้วมีบริษัทอื่นมาฟ้อง แปลว่าน่าจะต่อสู้เรื่องหนี้ขาดอายุความเลย แต่ว่าต้องเบิ่งประเด็นอื่นนำเด้อ อันนี้แถมให้เป็นเทคนิคในการที่จะเบิ่งว่าขาดอายุความหรือบ่ขาด เอ้า ลาพี่น้องดีกว่า มีความสุขในการใช้เงิน แล้วก็ดูแลบริหารจัดการชีวิตเจ้าของให้ดี ระวังน้ำกำลังมาครับ ตอนนี้ในพื้นที่จังหวัดอุบล เพื่อไหลลงโขง ทุกปีก็แบบนี้แหละครับ ลาพี่น้องจั่งพ้อกัน สวัสดีครับ